สาเหตุที่ป้าดวงทำอย่างเงี้ย ไม่ใช่ว่าไปเดี๋ยวคนมานินทาแบบไปเอาคางดำมาทำเนี่ยเลยตัดไม่ให้เห็นหัวเห็นคาง แต่ที่แท้ป้าดวงเขามีเหตุผลว่าที่ป้าดวงบอกว่าอยากให้ผมมาดู
อันนี้จะอร่อยขายดีอันนี้สินค้าขายดี
ตุ๋นซี่โครงหมู ขายดี
หมดทุกวัน
ครับนี่เมนูแนะนำอีกอันนึงนะซึ่งเป็นเมนูใหม่ของป้าดวงอ่ะเปิดผ้าอบออกมา
เปิดออก
ที่แท้อันนี้คือ
นึ่งปลานิลสับเป็นชิ้น
ไม่ใช่คางดำนะ
ปลานิล
เดี๋ยวตอนนี้เขากำลังว่ามีคางดงคางดำเดี๋ยวจะหาว่าเราไม่ขายเป็นตัว จะหาว่าเป็นคางดำมา
เพิ่มทาง
<laughs> ป้าดวงทำไงนะ หมัก มาเป็นสดๆแล่ไม่มีก้าง
ไม่เอาก้างค่ะเอาแต่เนื้อค่ะ
ไม่เอาก้าง แล้วเราหมักสด หมักข้ามคืนหมักอะไรบ้างนะฮะอันนี้
กระเทียมข่าตะไคร้ใบมะกรูด แล้วก็ผักแมงลักเรามันนึ่งวางใต้มัน
วางข้างล่าง แล้วก็คลุกกับปลาแล้วเช้ามาก็นึ่งอย่างนี้
มันจะอร่อยเข้าเนื้อ
ทำไมไม่ทำเป็นตัว
เป็นตัวพวก คนมีตังน้อยเขาไม่ได้กินเป็นตัวมันก็ตัวละ100ขึ้น
ใช่
150 120ถ้าอย่างนี้50 บาทกินได้ทุกคน
เราก็ตัก50 บาท
จ้าตัก50 บาทมีผักให้ด้วย
เราก็ไม่ขาดทุน
ผักก็นึ่ง จ้า
ลูกค้าก็ได้กินไม่ต้องใช้เงินเยอะ
จ้า
นี่ใกล้เสร็จยังนี่นึ่งมานานกี่ชั่วโมงแล้วเนี่ย
นึ่งประมาณชั่วโมงนึง
ชั่วโมงหนึ่งแล้ว แล้วข้างล่างก็ใบผักอยู่ข้างล่างเดี๋ยวเวลาเราตักขายเราก็มีใบผัก
จ้า นี่ผัก อยู่ข้างล่าง
อยู่ซึ่งนี้
ยกขึ้นที่เรา
เพื่อให้มันได้มีความหอมขึ้น
น้ำปลามันก็โยดลงนี้แล้วผักมันก็จะอร่อย
ก็จะอร่อยแล้วหอมผักก็ขึ้นด้วยอะไรด้วย นี่ฮะ แต่ว่าไอ้ใบแมงลักอะไรนี่อยู่ชั้นนี้อยู่ชั้นล่างนี้ลองอยู่ตรงนี้นี่ครับ
ครับ
นี่ใกล้เสร็จยังใกล้เสร็จยัง
ใช่เสร็จแล้วครับ
เสร็จแล้วนี่ขายได้แล้ว
ครับ
เดี๋ยวไปดูครับเวลาขายเขาขายยังไง นี่ปิดก่อนเดี๋ยวยกไป อีกเมนูหนึ่ง แกงหน่อไม้ส้มใส่ไก่
ครับ
พระเอกมานี่ก่อน นี่เป็นเรียกว่า เป็นอะไรนะหัวหน้าวง <laughs> หัวหน้าวง อยู่มานานตั้งแต่คลิปแรกๆฮะ อันนี้จะทำอะไร แกง
อ่อมไก่ครับ
อ่อมไก่
ใช่ใส่หน่อไม้ส้ม
ใส่หน่อไม้ส้ม อันนี้ป้าดวงเขาปรุงไว้ให้แล้ว
ครับ
มีอะไรมั่ง
มีข่าตะไคร้แล้วก็พริก
คั่ว
ครับ
ไอ้อะไรปั่
ใช่ปั่น
น แล้วก็ปรุงด้วย
ครับ
อะไรมั่งอะ
ปรุงด้วยมี
ในนี้
ชูรสรสดีแล้วก็ซีอิ๊วขาวน้ำปลาชูรส
แต่ป้าดวงมา QC ให้มาปรุงให้
ครับ
แล้วก็ให้ลูกน้องดำเนินการต่อแต่ว่าความอร่อยหรืออะไรเนี่ยป้าดวงเนี่ยเรียกว่าเป่ากระหม่อมเสก
ครับ อ่า
ความอร่อยลงไปนี้แล้ว
ครับ
เดี๋ยวเราก็เดือดรอคั่วให้มันหอม
ครับ
เดี๋ยวมาดูต่อฮะมันจะออกมาเป็นยังไง มาดูอันนี้มั่งนี่ ฮะนี่คือมือขวาป้าดวงที่ไก่ที่จะทำแกงอะไรนะ
แกงอ่อม
แกงอ่อม
ครับ
อ่อมไก่ใส่หน่อไม้ส้ม
อ่อมไก่อ่อม ครับ
ไก่อยู่นี่แล้วลวกไว้ตั้งแต่เมื่อวานแช่เย็น
ครับ อันนี้หน่อไม้ส้มล้าง
นี่หน่อไม้ส้มล้างสะอาดอยู่นี่ฮะเตรียมแล้ว แล้วนี่ฮะปลาดุกอะไรก็ยังย่างอยู่เหมือนเดิมนะ
ครับ
มีคลิปแล้ว
อันนี้เป็นคอหมู
อันนี้ไก่คอหมู
ไก่ออกไปเมื่อกี้
ไก่ออกไปแล้วอัน
ครับ
ถังเนี่ยจะมีคอหมูมีปลาดุก
ครับ
มีไก่เนาะ
ครับ
มีคลิปแล้วเพื่อนๆลองดูเดี๋ยวผมเอาไว้ end screen ก็ได้ครับ มาดูอันนี้ต่อ
เนี่ยไก่กับปลาดุกย่าง
มาดูนี่ ฮะ ถังแห่งความอร่อยเนาะออกมานี่ สวยงามไก่ นี่ปลาดุกที่ออกมายังมีเหมือนเดิมนะฮะ อันนี้มาย้ำความอร่อยให้เพื่อนๆเห็น หอมฟุ้งเลย เนี่ยฮะ
ย่างแล้วก็ขึ้น วันนี้ปลาดุกตัว50นะลูกตัว
คือ ปลาดุกใหญ่ นี่คือขึ้นจากหม้อแต่ว่ายังไม่ขายจะต้องมีการแต่งเติมเสริมแต่ง
ครับ
เอามาปิ้งต่อนะตรงส่วนไหน ปิ้งต่อให้มันแห้งนิดนึงเพราะว่าเมนูอีสานนี่เขาต้องแห้งๆนี่ฮะแล้วก็มีแต่งนะตัดแต่งเพื่อนๆอาจจะเห็นหนึ่งเพราะว่ามันออกจากถังมามันจะ มีส่วนที่ไหม้ส่วนที่อะไรแล้วก็ตัดทิ้ง แล้วก็ไปย่างเสริมตรงนู้น ย่างไฟอ่อนๆย่างเสริม ปลาดุกก็เหมือนกันใช่ไหมเพราะปลาดุกวันนี้ตัวใหญ่อะ
ครับ
อย่างขนาดนี้คือขาย50 บาทเอง
ครับ
ขาย50 บาทเอง นี่ฮะ นี่ฮะ ก้นกุฏิของป้าดวงนะ หล่อขึ้นทุกวัน คลิปแรกๆเลยลองไปย้อนดูคลิปแรกๆนี้ไม่หล่อเท่านี้นะ นี่ เสริมตรงจุดไหนยังไม่สวยยังไม่เกรียมเพราะว่าอยู่ในถังมันยังไม่ ทั่วเท่าไหร่มาพริกแกงเดือด เราคั่วให้หอม ส่วนมากขั้นตอนเพราะป้าดวงทำตอนนี้เมนูหลากหลายอ่ะป้าดวงก็จะต้องมีมือขวาช่วย ป้าดวงก็ใช้วิธีนี้แหละปั่นเครื่องแกงอะไรต่างๆเสร็จแล้วปรุงใส่ก้นหม้อ นี่ครับ ไก่ลงกี่กิโลไม่รู้เนี่ย มีส่วนไหนของมันบ้างเห็นมีไข่อ่อนด้วย
มีขวดมีรวงไข่ด้วย
มีรวงไข่ด้วย เรียกว่ามีเนื้อมีคือไก่ติดกระดูกกันเนาะเพราะว่าแกงอย่างนี้มันต้องไก่แบบ
ครับ
เป็นตัวไก่สั่งเป็นตัว
นี้เนาะ เออคือไก่ทั้งตัวสับพูดง่ายๆนะป้าดวง
ใช่
ไก่สับทั้งตัวตัวหนึ่งมีอะไรเนี่ยสับใส่หมดเป็นแกงแบบบ้านๆเพราะว่า สมัยชาวบ้านหรือว่า ถ้าทำอยู่บ้านๆเขาก็ จับไก่ได้ตัวหนึ่งเขาก็ใช้ทั้งตัว เนี่ยฮะ เสน่ห์ของร้านป้าดวงก็คือนี่แหละทำแล้วให้เหมือนเนี่ยยันตีนไก่
<laughs>
<laughs> มีทั้งตัวมีทุกส่วนของไก่
มี
เนาะตีนก็มีคอมี
ครับ
ไม่เห็นหัวเป็นหัวหัวเท่านั้นแหละ เพราะมันกินไม่ได้ เนี่ยมีหมดฮะ ไส้ไก่ยังมีเลย กิโลกี่ตัวรู้ไหมเนี่ย
ไก่ประมาณ3ตัว
ไม่รู้ ประมาณ3ตัวเนาะ หอมขึ้นมาแล้วหอมขึ้นมาแล้ว
แต่ตัก
เคลียร์ตรงไส้เครื่องพวงเครื่องในแหละ
เดี๋ยวติดคอลูกค้า <laughs>
วันนี้ปั้นพระเอกของเราให้ออกกล้องเยอะๆหน่อย ประกาศได้นะมีเมียยัง
ยังครับ
ยังไม่มีเมียนะฮะเพื่อนๆครับมือขวาป้าดวง หล่อซะขนาดนี้ใครก็จะเชื่อ <laughs> ชื่ออะไร
ไม่มีครับ
เมย์
ครับ
ทำไมชื่อเหมือนผู้หญิงเลยอะ
โอ้
คุณเมย์มือขวาป้าดวงฮะอันนี้คุณเมย์ คือประกาศว่ายังโสด สนใจใครมาจีบผมผมจะตักแกงให้เยอะๆ <laughs> มือขวาพอเสร็จนี่ก็ตักอยู่หน้าร้านด้วยใช่ไหม
ไม่ครับอยู่หลังร้าน
อยู่หรือคือทำอาหารอย่างเดียวเลย
ครับ
แสดงว่าของเราต้องมีเมนูอยู่ตลอดทำตลอด
ครับ
ทำขายตลอด ถ่ายพระเอกเยอะๆหน่อย นอกจากจะหน้าตาดีหุ่น ดีแล้วยังจะมีฝีมือนะฮะเพราะว่า ป้าดวงก็ถ่ายเทวิทยายุทธให้คนนี้แหละ แต่ป้าดวงเขาก็ยัง QC อยู่ตอนปรุง เครื่อง โอเคแล้วมั้งหมดแล้วมั้ง
อืม
อ่ะเดี๋ยวรอให้เดือดนะ นี่มาตั้งอยู่หน้าร้านแล้วปลาเนี่ยพร้อมละ นี่อันนี้ก็ให้พริกแกงมันเข้าเนื้อเนาะ ให้พริกแกงมันเข้าเนื้อ ให้มันหอมเข้าไก่ คั่วก่อน นี่ฮะ เราต้องถ่ายเขา เขาเป็นพระเอก
ตุ๋นไปอย่างนั้นกว่าไก่จะเปื่อย
ใช้เวลานะ
ครับ อีกเป็นชั่วโมงครับ
อ๋อนี่อีกเป็นชั่วโมง
ครับ ตุ๋นไปเรื่อยๆ
ตุ๋นไปเรื่อยๆ
อันนี้ยังไม่เสร็จอันนี้ยังไม่มี ยังเสร็จแล้วแต่ขาดผักใส่อยู่
หน่อไม้ใบยะนางอันนี้แหละที่ป้าดวงบอกว่าอยากให้ผมมาดู
อันนี้ซี่โครง อันนี้จะอร่อยขายดีอันนี้สินค้าขายดี
ตุ๋นซี่โครงหมู ขายดี
หมดทุกวัน
งั้นเดี๋ยว มาดู หมดทุกวันขายดีเนี่ยอันนี้แหละเป็นเมนูที่ว่าเพิ่มขึ้นมาใหม่
อันนี้ประจำร้านเลย
ประจำร้านแล้ว มาวางเคียงข้างกับนี่หนัง
จานเอาอะไรคะ
งั้นป้าดวงก็นี่ไงหนังไง
เอาหนังด้วยถุงหนึ่ง
หนัง วันนี้จะมาชิม จะตั้งชื่อว่าอะไรปลานึ่งคนจน
ปลานิลนึ่งคนจน
ปลานึ่งคนจน
คนรวยก็กินได้
คนรวยก็กินได้แต่หมายถึงว่า สาเหตุที่ป้าดวงทำอย่างเงี้ยไม่ใช่ว่าไปเดี๋ยวคนมานินทาบอกไปเอาคางดำมาทำเนี่ยเลยตัดไม่ให้เห็นหัวเห็นคาง แต่ที่แท้ป้าดวงเขามีเหตุผลว่า เขาทำอย่างเงี้ย เขาทำเพื่อคนจนหวัดดีพ่อใหญ่ครับ ผมตั้งชื่อปลานี้ให้ใหม่นะ ปลานึ่งคนจน เพราะป้าดวงเขาบอกว่าถ้าเขานึ่งเป็นตัวก็ได้แต่ว่าคนจนจะซื้อไม่ได้ใช่ไหมเพราะเป็นตัวนี่ป้าดวงแกก็ใช้ไซส์ใหญ่
เพราะมันคือเรา คือก้างจะไม่น้อยที่สุด พยายามประหยัดก้าง
จะบอกว่าไม่มีเดี๋ยวก็จะหาว่าโม้มันก็มีหน่อย
แต่ก็มีหน่อยเพราะว่า
แต่เดี๋ยวตอนนี้ไอ้คางดำมันกำลังอาละวาดไงเดี๋ยวจะหาว่าป้าดวงไปเอาคางดำมาแล้วก็เลยตัดหัวตัดคางไม่ให้เห็นแต่จริงๆแล้วเนี่ยเราจะตั้งชื่อว่า
ไม่มีก้าง
ได้ไปไกล
ไม่มีก้างแล้วก็เป็นปลานึ่งคนจน เป็นปลานึ่งคนจน นี่เริ่มต้น เดี๋ยวเราอย่างนี้เราขายชุดเท่าไหร่ฮะ
50 บาท
50 บาทก็ได้กินปลา จะเรียกว่าปลาตัวใหญ่ก็ได้นะ เพราะเราใช้ปลาตัวใหญ่แล้วก็เอามาซอยออกเนาะ
จ้า จ้า
นี่ฮะที่แล้วก็บอกว่าเราลองด้วยอะไรข้างล่างนะ มันมีความหอมของ
ใบแมงลัก
ใบแมงลัก
ตะไคร้ ใบมะกรูดลอง
เฮ้ยพี่คนเดียวตังเอาข้าวเหนียวอีก5 บาทเป็น60อันนี้กี่บาท
นี่ฮะ
55เอาข้าวเหนียวอีก5 บาท
จะเป็นชิ้นอย่างนี
ใช่เป็นชิ้นอย่างนี้เลย
้
ชิ้นสวยๆเลย คือน้ำลายก่อน
<laughs>
แล้วกินมีเครื่องจิ้มอะไร
มีแจ่วอย่าง
เป็นแจ่วมีแจ่วให้
อันนี้เลยแจ่วอย่างนี้เลยให้
มีแจ่วอย่างนี้ฮะ
เจียวพริก
ป้าดวงมองกล้องหน่อย
พริกหนุ่มพริกหนุ่ม
นี่แหละ
น้ำพริกหนุ่มเลย
แจ่วจิ้ม
แจ่วพริก
ปลานึ่ง
แจ่วจิ้มปลานึ่ง
เป็นแจ่วตักขายนี่แหละ
โอเค มองกล้องนิดนึงสบตา
จะมีพิเศษเลย
ฉันสักนิดโอเค นี่ฮะ50 บาท ก็ได้กิน แต่ถ้าเกิดป้าดวงใช้ปลาไซส์ใหญ่แล้วทั้งตัวให้ยกตัวเนี่ย มันต้องเป็นร้อยเนาะ
ตัวละ100
ต้องเป็นร้อย
120
คนสตังค์น้อยก็ซื้อกินไม่ได้ ผมเลยตั้งชื่อให้ว่าปลานึ่งคนจน นึ่งปลาอีสานคนจนก็สัมผัสได้ นี่50 บาท นี่ก็จะตัวแล้วเนี่ย ถ้า ก็จะได้ตัวหนึ่งย่อมๆแล้วเนี่ยมองกล้องผมหน่อยครับ โอเค
ทำสวยๆนะ
ใช่ สวยๆเดี๋
<laughs> ตกแต่ง
ยวไปแต่งหน้าให้สวยๆหน่อย
แต่งหน้าให้
ป้าดวงบอกว่าป่วยอยู่นะ
เออ
ป่วยก็หยุดไม่ได้เนี่ยไม่
เอาลูกนะ
อะไร ลูกหอ นี่ครับ พ่อเมย์ อันนี้เดี๋ยว พอมัน ได้ที่แล้วก็เอาหน่อไม้ใส่ แล้วใส่อะไรอีกใส่น้ำใบยะนางไหม
ไม่อันนี้ไม่ได้ใส่น้ำใบยะนางครับ
เป็นอ่อม
ใช่
ก็ใส่ผักใส่อะไรโรยเนาะ
ใส่หน่อไม้ลงแล้วก็เติมน้ำเปล่าครับ
แต่อันนี้เสร็จช้าเดี๋ยวผมกลับไปบ้านก่อนแล้วเดี๋ยวย้อนกลับมาซื้อได้ไหม
ได้
อย่าตักขายหมดนะ
ครับ
<laughs> เดี๋ยวแวบมา
อันนี้ใกล้จะใส่แล้วจะใส่หน่อไม้เลย
จะใส่แล้วใส่หน่อไม้ให้ดูก่อน เดี๋ยว เปล่าถ้ารอเดี๋ยวผมไปอาบน้ำแต่งตัวไปทำงานไม่ทันไง <laughs> ใส่หน่อไม้ใส่หน่อไม้ แต่ก็ต้องเคี่ยวต่ออีกใช่ไหม
ครับ
เพราะฉะนั้นเนี่ย เดี๋ยวให้พี่เมย์เขาเคี่ยวไปแล้วผมไปอาบน้ำก่อน อาบน้ำแต่งตัว แล้วมาออกกล้องสู้กับเขาเพราะตอนนี้เขาหล่อมากเลยผมไม่กล้าถ่ายตัวเองเลย นี่คนเก่าเนาะคนเก่าอยู่เก่าใช่ อยู่มานาน
ไม่สองเก่าเก่าสอง
ใช่ คนนี้เนี่ยเรียกว่ามือขวา ทำแทนได้โดยป้าดวงเขา QC ให้แล้วก็เขาก็อันนี้ได้ เดี๋ยวขั้นนี้ก็เคี่ยวต่อเติมน้ำไหม
เติมครับ
เติมนิดนึงแล้วพอก่อนนั้นก็ใส่ผักอะไรมั่งอ่ะ
ก็มี
ผักอีสานบ้านเฮาเนี่ย
มีต้นหอมแล้วก็ใบแมงลัก
ต้นหอมใบแมงลัก
ครับ
เพราะว่าผมอยู่ไม่ได้แล้วด้านหลังฟ้าสางแล้ว นกบินออกหากินแล้ว เดี๋ยวมาใหม่เดี๋ยวเสร็จปุ๊บเดี๋ยวผมมาอีกรอบหนึ่งเนาะ ย้อนกลับมาแล้วฮะย้อนกลับมาหาป้าดวง แต่ว่าอาหารอีสานโดโด้คงไม่ถนัดสวัสดีครับ FC
สวัสดีครับ
พาคุณแตงหวานมา โรตีเจ้าประจำไปแล้วมั้งตอนนี้ เข้ามาแล้วไม่เจอโดโด้เขาก็ไปแล้ว ตอนนี้ก็เลย จะเปลี่ยนโดโด้มั่งฮะ เดี๋ยวก่อนเดินไป ดูอะไรแกงหน่อไม้ส้ม เปลี่ยนเขามั่งไม่งั้นบางทีเขามาเขาก็
อืม
พูดเดิมๆมันแหละ
เดิมๆนะ
วันนี้ให้เขาอะไรนะเป็นบะหมี่แห้ง
คือ memory อยู่แค่นั้นจำแค่นั้น
ใช่ใช่ เขาจะทำอะไร ซ้ำๆเดิม หรือบางทีก็พูดอะไรไม่ตรงความต้องการหรอกพอมาตรงนี้เคยพูดอันนี้เคยสั่งอันนี้ก็ อันนี้เฮียจะทำอะไรฮะ
บะหมี่แห้งขาหมูหมูกรอบ
ให้โดโด้
ครับผม
<laughs> เปลี่ยนมั่งเปลี่ยนมั่ง จากเดิมเมื่อก่อนเขาจะมาอะไรแค่เส้นใหญ่
เส้นใหญ่ขาหมู
เส้นใหญ่ขาหมูหมูกรอบ แต่เป็นน้ำวันนี้ให้เปลี่ยนเขามั่ง แต่เป็นบะหมี่ เป็นแห้งเป็นขาหมูแล้วก็เป็นหมูกรอบแต่เดี๋ยว
กรอบ
ก็เอาน้ำซุปไปเผื่อเขาอะเนาะฮะ มา เดี๋ยวตามไปดูกันเดี๋ยวย้อนไปดูแกงหน่อไม้ส้ม ป้าดวง ไปตามชิมแกงหน่อไม้ส้มมาเดี๋ยวจ่ายตังค์เฮียเออก่อน โดปกติเขาจะมีอาบังโรตีเข็นรถมาคันหนึ่งเขาจะมาจังหวะที่โดโดมา วันไหนเจอกันโดโดก็จะต้องซื้อทันที วันนี้เขาไปแล้วมั้งแต่เฮียเขาบอกยังไม่มา
เดี๋ยวตอนเย็น
อ่ะโด ถือไว้ก่อนนะ ถือไว้ถือไว้ ถือไว้ มา ตามมา หน่อไม้ส้ม หน่อไม้ส้มเสร็จยังป้าดวง แกงหน่อไม้ส้มอยู่ไหนฮะไก่ แกงไก่หน่อไม้ส้ม นี่ที่เมื่อกี้เราดูค้างไว้ตอนที่ใส่หน่อไม้ลงไป แล้วป้าดวงก็เคี่ยวต่อใช่ไหมฮะ เคี่ยวต่ออีกสักครึ่งชั่วโมงเนาะให้ไก่เปื่อยเนาะ
จ้ะ
แต่ว่าเรื่องปรุงป้าดวงปรุงไว้ให้ลูกน้องแล้ว นี่ หนึ่งถุง หนึ่งถุงนี่ มีเมนูอีกหลากหลายนะฮะที่เป็นเมนู ใหม่อันนี้ขาหมูเนาะ เดี๋ยวมาตามดูเดี๋ยวมาตามดูโอ้โห เพียบ
ต้มแบบบ้านเรา
ใช่ฮะ
ใส่มะขาม
ต้มแบบอีสาน ไม่ใช่ต้มแบบจีนๆหรืออะไรนี่ฮะและมีอย่างอื่นอีก บางอย่างเพื่อนๆก็คงเคยเห็นแล้วแต่บางอันเนี้ย ที่ผมมาครั้งเนี้ยเพราะว่าป้าดวงครับมีเมนู ปรับปรุงร้านใหม่ ปรับเมนูเพิ่มขึ้นที่หากินที่ไหนไม่ได้ ต้องมากินที่ร้านป้าดวง ป้าดวงมองกล้องผมหน่อยนี่ครับ ยอด จ่ายตังค์อันนี้เท่าไหร่ครับ
50 บาท
50 บาทนี่ ของรอบเช้านี่ทีเด็ดฮะพี่เอาเลย อันนี้ใครที่เพิ่งมาติดตามคลิปนะเดี๋ยวจะบอกว่าเอามาแล้วทำไมไม่บอกอ่ะร้านอยู่ไหนอ่ะ ร้านเขาอยู่เนี่ยตรงเนี้ยหลังตลาดพันนก
เบอร์โทรด้วยนะ
เบอร์โทรป้าดวงบอกเลย โทรมาสั่ง
092-689-7117
โทรมาสั่งไว้ก่อนได้นะรับประกันความเกิด หรือจะถามว่าวันนี้มีอันนั้นไหมมีนี่ไหม
ได้ค่ะ
สั่งไว้เดี๋ยวมาขับรถผ่านมาตรงนี้ปุ๊บยื่นตังแล้วก็
มีที่จอดให้
มีที่จอด แต่ถ้าเกิดแต่ใช่ฮะ drive thru ได้นะร้านป้าดวงอ่ะ drive thru ได้เนี่ยร้านเขาอยู่ตรงนี้ นี่ฮะ เนี่ย ซอย วัดละครธรรมขับตรงเข้ามานี่ โทรมาสั่งไว้แล้วก็บอก อ่ะ มาแล้ว ก็ส่งตังนะส่งของได้เลยก็ออกนี่นู่นไปออกศิริราชได้ หรือถ้าจะมาจอดเนี่ย ที่เห็นเนี่ย ที่มีตลาดเนี่ยตรงนั้นคือ ที่จอดรถตลาดพานนกนะเข้าตลาดพานนกทางด้านถนนอิสรภาพแล้วก็ จอดแล้วก็เดินออกมาได้ครับ มีเมนูอีกหลายอย่างนี่เตรียมทำอะไรอีกแล้ว ต้มเนื้อต้มเนื้อต้มเนื้อ นี่ก็ต้องเคี่ยวไปอีกนาน
ครับ
เคี่ยวอีกนาน กินแห้งบ้าง มีน้ำมายังไม่เอาให้ เดี๋ยวพี่โดก็ เทลงชามให้กินอย่างให้ทดลองกินแบบนี้ก่อนว่าอร่อย โดทานเลย
ดู โดทานเลย
ส่วนแกงหน่อไม้ส้มนี่สงสัยจะเป็นมื้อเย็นฮะ เดี๋ยวให้ เพราะว่าเย็นนี้ผมมีงานเลี้ยงเกษียณของ ตำรวจเดี๋ยวเอาไว้แล้วก็ตอนเย็นครูตั๊กกลับมาจะได้มีของทานเผื่อฝนฟ้าตกด้วยฮะช่วงนี้ฝนตกบ่อย ไหนละแกงหน่อไม้ส้มเตรียมใส่ถุงไว้เนี่ย ไก่ ดูเนี่ยถ้าฝืดคอก็ซดน้ำแกงนะ ฝืดคอซดน้ำแกงใช่กินแบบนี้แหละถูกต้องถูกต้อง เพราะเมื่อก่อนพอทำให้อย่างนี้ปุ๊บก็เทลงชามไปเลย กินซดน้ำแกงแบบนี้นะโอเคเก่งมากเก่งมาก
มา
อร่อยไหมครับพี่โด อร่อยไหมครับ
ครับ
สูตรอะไร
สุดยอด
พระเจ้า
ขอโทษไป กลับมา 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 กลับมา